สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map เกมมวยไม่มีชื่อนะครับ ซึ่งเป็นเกมเป็นต่อยมวยอ่ะทุกคนเป็นต่อยมวยแบบชุดชุดชุดอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะ พิมพ์ชื่อ map ไว้ในชื่อคลิปก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเล่นก็ง่าย ๆนะครับ ต่อยมวยกับคนอื่นนะ เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย ให้เวลาเราอยากเข้าร่วมให้เรามายืนตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นเขียวๆสองอันเนี่ย เราไม่มีคนอยู่นะครับ แสดงว่าเขาแข่งกันกันอยู่นะเห็นไหม แล้วตอนนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยาก อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมตัวละครผมเปลี่ยนไปน่าจะใช้ Robux แต่จริง ๆ ไม่ใช่เลยนะครับ ใส่ฟรีซะด้วย ไปที่ทางขวานะครับ แล้วก็เห็นตรงตัวแก้ไขอวตารไหม นี่ครับ นี่ มันจะฟรีหมดเลยนะ ทุกอย่างเลยนี่เห็นไหม นี่ครับมี Squid Game ด้วย นี่ครับ ใส่ได้ฟรีเลยลองนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมถอดอันนี้ก่อน มันเกะกะ ก็มาใส่อะไรได้นะครับ ถ้าอยาก save ตัวละครก็กด save ด้านบนสีม่วงอ่ะ แล้วก็ save แล้วมาที่ชุดครับนี่ ที่ผม save ไปมีอันนี้ด้วยสองผู้เล่น230นะ ดูดิ <laughs> ทางซ้ายอ่ะทุกคน และตัวนี้ครับมีตัวนี้ด้วยผมแต่งเองอันนี้ ตัวนี้แหละโอเค ตอนนี้ผมอยู่ในระดับราชาเคาน์เตอร์นะครับ เป็นระดับที่7นะ ถ้าใครอยากเป็นระดับเหมือนผมเนี่ย ต้อง ทำ quest นะครับมันจะมี quest อยู่ให้เราทำภารกิจนะแต่อันนี้อย่างเช่นผมทำเสร็จสมบูรณ์เนี่ย แล้วก็มีอันนี้ครับหัวข้อในการทำ quest นี่ครับ ต่อสู้กับคู่ต่อสู้1,000ครั้ง ต่อย1,000ครั้งหรือเปล่า ไม่รู้เลย นี่ครับมีนี่กระหายเลือดเห็นไหม เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้องหาผู้แข่งขันก่อน เพื่อนมาแข่งกันหน่อยเร็ว อยากแข่งอ่ะ ช่วงไกลๆจะไม่มีผู้เล่นนะ ไกลๆ เพื่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลย นี่ครับ ถ้าอยากต่อยก็ข้างล่างที่มันเป็นรูปหมดแล้วก็อันนี้ก็เป็นท่าเต้นนะครับ ตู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  โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังหาอะไรเล่นไม่ได้เลยเอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้จะเล่นเหรอ เฮ้ยพี่แกจะเล่นน่ะ พี่เป็นไรอะเน็ตค้างเหรอพี่ เออ น่าจะไม่ค้างหรอก มาเรียบร้อยแล้วครับ ได้แข่งขันแล้วมา ทำไมตัวเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยเขาโปรหรือเปล่า เขาโปรหรือเปล่าทุกคน เขาโปรหรือเปล่า เดี๋ยว เขาโปรหรือเปล่าเออ เฮ้ย โปร ผมเห็นโปรผมเจอโปรอะ อะไร โอ้โปรอ่ะทุกคน โปรชัดๆเลยเมื่อกี้ เอ้ยแข่งขันแข่งขันแข่งขัน เมื่อกี้มันโปรชัดๆอ่ะ อันน่ะมาเล่นอีกแล้ว โปร โอ้อะไรอ่ะกูว่าจะเล่นให้มันสนุกสนุกซะหน่อย โปรมาอีกแล้วเหรอ โปรมาอีกแล้ว โปรทุกคนคือโปร ต่อยได้ไหมเนี่ยเอ้ยต่อยได้ต่อยได้ สวยเลยครับต่อยอะ อะไรเนี่ยเราจะมาเล่นทำไมอะทำไมอยากเล่นอะ นี่มันโปรชัดๆเลยทุกคน <coughs> มาเล่นกับเราหน่อย เอ้ยไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้เอ้ยเอ้ย โอ้ย มันยุ่งยากตรงนี้เลยทุกคนไม่มีใครเล่นอ่ะ เรียนมาเล่นกับเราหน่อยเร็วอยากเล่นอยากเล่นอยากดวลเนี่ยอยากดวลสักหน่อย เออทำไมมันบั๊กโอเค เพื่อนเล่นกับเราหน่อยดิ เออสวย อันนี้ไม่ใช่โปรนะ อ่ะฮะ โอเคไม่ใช่โปรครับทุกคน แล้วอะไรข้างบนอะตอนนี้ผมอยู่ด่านในด่านอะไรไม่รู้เป็นบล็อกอ่ะหลบอุ้ย ป้องกันบล็อก ไปดิ ได้ข่าวว่าอยากเป็นนักมวยเหรอก็ต้องเอาชนะค่ายได้อุ้ย เจ็บเหมือนกันนะ ฉันก็มีหัวใจเหมือนแกแหละ อะไรเป็นไงเราหลบเออซ้ำซ้ำอุ้ย เวลาเขาต่อยมาหลบมันก็กดวีบ้างครับหรือว่าบล็อกก็ได้บล็อกก็คือป้องกัน เฮ้ยทำไมเลือดเขาไม่ลดเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงลดละ มาดิอุ้ย เฮ้ยทำไมเขาเก่งอย่างเลยคนนี้ เดี๋ยวเจอสตาร์เอ้ยเจอสเต็ปบุ๊กบุ๊กจุกจุกจุกเอ้ย เอ้ยกดไกลผมกดไกล ต้องถอยหลังอ่ะถอยหลังมันจะเดินหน้าเนี่ย สวยแล้ว เล่นยากขึ้นละ สวยแล้วทุกคน เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าพี่พี่แม่ไง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ สีสูกันอยู่ มาดิ นี่เข้าอ่ะนี่ต่อย อันนี้เป็นเกมมวยนะครับ อุ๊ย เอาหลบก่อน เอ้ย เอ้ยบล็อกแตก เอ้ย เออเป็นไง ขนาดหลบแล้วนั่นน่ะ เราสามารถใช้พลังได้นะทุกคน ข้างล่างที่มันเป็นสีหลอดสีส้มอ่ะอันนั้นแหละคือพลังเรา เวลาเต็มเมื่อไหร่เราใช้ได้นะ เป็นท่าไม้ตาย อุ้ย อุ้ยหลบอ่ะเอ้ยมันเขาหลบได้อ่ะ ต่อยดิ เออเคาน์เตอร์ มาดิ ไม่เข้าหลังอ่ะ เข้าหลัง อุ้ย เข้าหลัง มาดิ อุ้ยอุ้ยเอ้ยทำไมเขาเก่งอย่างเงี้ย เขาเคาน์เตอร์ไวทำไมผมเคาน์เตอร์ไม่ไวอ่ะ เฮ้ย เขาเคาน์เตอร์ไวอ่ะผมก็เคาน์เตอร์ทำไมเคาน์เตอร์ไม่ไวอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย นี่หนัก ต่อยหนัก อุ้ยอุ้ยพลังเต็มแล้ว พี่ใจเย็น สวยครับ อุ้ยไม่โดน โดนอะไรแต่เขาป้องกัน เอ้ยทำไมเขาเก่งอย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้ว reset ดีกว่า โอ้ไว้เล่นหาคนอื่นที่แบบอ่อนๆหน่อยทุกคนเออ ไม่เล่นด้วยหรอก เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย พื้นฐานทำไมหมัดเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมหมัดดูดีๆจังอะ ดูดิ เฮ้ยเพื่อนมาเล่นกับเราหน่อยดี ไม่มีใครเล่นด้วยเลย มันหาคนเล่นยากนะแบบเนี้ย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่เล่นกับเรา ไม่รู้แหละทำยังไงแล้วอะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้า ซื้ออะไรไม่ได้ โอ้ยมีคนมาเข้าแข่งขันแล้ว ใครอ่ะ อุ้ยรู้สึกจะเก่งด้วยนะน่ะตัวนั้นน่ะ มันชื่ออะไรนะ ไม่รู้ละ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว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 พี่ใจเย็นใจเย็น พี่ผมยังไม่ได้ตั้งหลักเลยพี่ใจเย็นก่อน ใจเย็นบอกให้ใจเย็น ผมขอตั้งหลักแน่เป็นไงเรา ตั้งหลัก บอกให้ตั้งหลักก่อนไง ผมขอตั้งหลักก่อนก็ไม่ได้ ไม่จะสเต็ปจุ๊บจุ๊บ พี่ไม่ใจเย็นก่อนนะผมขอตั้งหลักก่อน อี พี่ครับ ผมตั้งหลักก่อน ไม่ให้ผมตั้งหลักเลยเหรอ นี่ ขอตั้งหลักก่อน พี่ มาถึงพี่ก็เล่นเลยนะ โอ้โห ผู้คุมยังสู้ไม่ได้อะ เก่งมากอะตัวเนี้ย มันไม่ได้ที่ฝีมือหรอก เออ มันไม่ได้เป็นที่ตัวละคร แค่เพิ่มความเท่แค่นั้นอะ ตัวละครก็ไม่ได้ช่วยอะไร แค่เพิ่มความเท่ มันเป็นที่ฝีมือ ผู้คุมอาจจะชนะตัวนี้ก็ได้นะบางที <laughs> โอ๊ย อะไรเนี่ย พี่ไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ นี่เนี่ย เอ้ยไม่เล่นแล้ว ขอต่อยทีนึงดิ มาดิ เอาแล้วโกโจ โกโจมายังไง ไปเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย <laughs> เล่นกับโกโจมาดิ ที่ทำไมท่ายืนเป็นงั้นน่ะ <coughs> อ่ะหลบ อุ๊ย เคาน์เตอร์พร้อมกันอีก ช่วงนี้ผมป่วยนะครับก็ขออภัยนะ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยโกโจก็โหดอะ ขนาดตัวนับปีศาจนะเนี่ย โอ้แล้วไงอะ มันที่ฝีมือ เอ๊ะ นี่ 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 อุ้ย อุ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฉยเคาน์เตอร์เฉยเอออุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิบาก วิบาก เฮ้ยโกโจก็เก่ง ไม่ไหวละ จบ เฮ้ยมันมีแต่คนเก่งๆอ่ะในเซิร์ฟเนี้ย แล้วตัวคนนี้ทำไมนอนอย่างเดียวเลยเนี่ย ทำไมพี่นอนอย่างเดียวอ่ะ <coughs> พี่ อยากเล่นด้วยอยากหาคนอ่อนๆเล่นๆอ่ะเออ อยากหาคนอ่อนๆเล่น โอ้โหไม่มีใครเล่นกับเราเลยเอาคนอ่อนๆนะ คนอ่อนๆเขาซ้อมกันอยู่เหรอ หรือว่าเราจะสุ่มนี้ผมมีตั้ง27สุ่มได้เนี่ย ตอนนี้ผมใช้กระสุนอยู่ นี่ครับ สไตล์กระสุน อ๋อ แป๊บหนึ่ง ไม่มีใครเล่นกับเราเลย พี่มาเล่นกับผมหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นกับเราหน่อย ทำไมเขาไม่เล่นนะ โอ้โห โอ้นี่มีคนมาเล่นแล้ว ใครอะเบคอนเหรอ เบคอน เบคอน นายจะชนะเราไหม นายได้แต่บล็อกอะ แม่ไงเรา เจอสเต็ปจุก อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโหดเหมือนกันโหดเหมือนกันอยู่โหดเหมือนกันอยู่เอาพลังหมดสวยครับสวนกลับสวนกลับ จุ๊บอุ้ย ช่วยด้วย พลังหมดทำไมไม่แบ่งพลังนะ ทำไมไม่แบ่งพลังเลยไม่แบ่งพลังเลยเหรอ เฮ้ยเบคอนมันเก่งอะ ทำไมมันใช้ skill รัวๆเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น อุ้ยเบคอนมันเก่งอะทุกคน ตอนแรกผมนึกว่าเบคอนมันจะอ่อนอะ โห เก่งเก่งเก่งจะได้ ลองใหม่ดิลองใหม่ดินี่ลองใหม่ดิเอาใหม่ดิ ผมไม่เอาผมเอาจริงนะรอบนี้รอบแรกพี่ไม่ให้ผมตั้งหลักก่อน ผมเลยแพ้เอาสวยดิสวยดิอย่างเงี้ยสวยดิ สวยดิอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ไม่ใช่เบคอนมันใช้หมัดอะไรเนี่ย เขาอยากรู้จริงๆเลย นี่อ๋อเขาต่อยรัวๆเขาต่อยรัวๆทุกคน ไม่มีอะไรมากเขาต่อยรัวๆเฉยๆต่อยรัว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 ๆนี่ใช้พลังไป อุ๊ย สวนกลับดิ เป็นไงขวนหน้า อุ๊ย พี่ผมขอโทษพี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้มีการหล่อด้วยอันนี้คือพลังเขานะครับโอ้ตุยเลย ยังไม่ตุยหรอกน็อกเฉยๆ เฮ้ยทำไมบีคอนมันเก่งอย่างเงี้ย แต่เลือดเหลือนิดเดียวนั่นน่ะ ตายแน่ครั้งเนี้ยตายแน่แกอะ ตายแน่อุ๊ย ไม่ทำไมผมกดต่อยแล้วมันไม่ต่อยอ่ะ ฮะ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 อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร เรียบร้อย นอนนิ่งเลยยังไงเรา เดี๋ยวเจอพลังเดี๋ยวเจอพลังผมเดี๋ยว พลังผมก็จะ สวนกลับเหมือนเดิม ควายไม่โดนนี่ควรแล้วก็ อุ้ย เฮ้ยบีคอนมันป้องกันได้อะ โอ้ดูพลังเลยทุกคน เบคอนมันใช้หมัดอะไรอะ อืม อืม อะไรหรอ อี อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผมถอยหลังไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อือ ไม่ยอม เออตัวเออ ขี้โอ้อีกแล้ว ที่ผมเล่นเนี่ยไม่เคยชนะเลยเออจริงเออ วิสุ่มเลยด้วยอะ เป็นไรอุ้ยสี่หมุนอีก ไม่อยากได้หมุนเลย หมุนก็ได้เกลือๆอีกอะทุกคนเออพูดจริงนะเนี่ย หรือว่าเราจะหมุนดี หมุนไหมหมุนดีกว่าไหมเออหมุนดิ เผื่อได้อัน ที่แบบดีๆ ขอดีๆได้ไหม โอ้ยพื้นฐานอีกไม่เป็นไร เอา ขั้นตำนานมาให้เราคูณ3ได้นะ พื้นฐานอีกแล้ว ทำไมอ่ะโอ้โหไม่น่าเปลี่ยนเลย โอ้ หุย ชาร์จ ผมได้ชาร์จอะทุกคน ชาร์จ ไม่เอาอ่ะจะเอาแบบตำนาน epic ได้แล้ว ขอได้ไหม อยากได้ โอ้ยชน เฮ้ยทำไมผมไม่เคยโชคดีนะนี่เนี่ย ชนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ไม้ก๊อกคืออะไร อันใหม่แต่ไม่เอาอ่ะจะเอาอัน epic อ่ะอุ้ย epic ได้ไหมอ่ะ ขอ epic อ่ะไม่เคยโชคดีเลย ขอ epic เหมือนตอนนู้นที่ผมสุ่มได้ epic อ่ะเออ แต่ไม่เห็นคลิปนะ เฮ้ยอันนี้มีสิทธิ์ นะน่ะมันได้แต่พื้นฐานน่ะทุกคน63%เลย สุ่มไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะโชคดีเองอะผมบอก อุ้ย โอ้ยพื้นฐานอีกแล้ว ขอลึกลับได้ไหม epic อะ epic อะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ไม่เก่งอีก น่ะเต่าอีกแล้วโอ้ย อะไรเนี่ยมันมีหมุนโชคดีด้วยนะแต่ว่าต้องไปสุ่ม ล้อ อ่ะมันได้แต่เนี่ยทุกคนไม่ธรรมดา เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้นะ น่ะได้แต่พื้นฐานโอ้ โชคผมไม่ค่อยดีเนี่ย ทุกคนจริงๆนะ เฮ้ย Hitman เฮ้ย epic อะผมได้ Hitman ทุกคนคืออะไรอะ คือเฮ้ยท่าเปลี่ยนด้วย เฮ้ยหมัดก็เปลี่ยน คือ Hitman เหรอ อุ้ยได้อยู่ครับ Hitman โชคดีอยู่ โชคผมอะยังมีอยู่นิดนึงนะ ได้ Hitman เดี๋ยวได้ลองต่อสู้กับคนดิ <coughs> เอ๊ะไม่มีคนเลย แล้วใครมันไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่มาเตะมาครับมาแข่งกับผมหน่อยอันนี้เขาแข่งที่ไหนเนี่ย ว้าว เรามาดูเพื่อนได้นะเขาแข่งที่เมืองเลยสักอย่างเอ้าออกเฉย อ๋อเขาแพ้ละ พี่เล่นกับผมนะ พี่ เล่นกับผมเล่นกับผม เฮ้ย จะมาต่อยตรงนี้แล้วไม่ได้นะ อะไรอะไร อะไรเอ้ยเฮ้ยทำไมลอยอะพี่ อะไรนิ่งเลยนะ นิ่งเลยนะเอาวิ่งหนีเฉย อ๋อแล้วมาแย่งกันอีก โอ้โห ผู้คุมเหมือนกันอะ ใช่ปะเอ้ยผู้คุมเหมือนกัน หวัดดี โอ้ไม่มีใครเล่นกับผมเลย อุ้ยเนี่ยผู้เล่นสูงสุดอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอผู้เล่นอ่อนๆอะได้ไหม โอ้ยสองตัวนี้อีก สองตัวนี้เคยสู้ไปแล้ว โอ้ยไม่มีใครเล่นกับผมเลยแล้วคนนี้นอนอะไรเนี่ยมาแข่งขันกันไหม อุ้ย เฮ้ยมาเดี๋ยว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 เอาทำไม เฮ้ยพี่นอนพี่ง่วงเหรอพี่ง่วงก็ไม่บอก มันเอ้ยมันเอาจริงเฮ้ยคนเดิมนี่ คนเดิม คนเดิมเหรอ เออคนเดิมทุกคนหมัดก็เดิม ใช่หมัดอะไรอะ เดี๋ยวดิไม้ไม่โดน นี่เนี่ยเราไม่ต้องเล่นแล้ว โอ้โหทำไมผมไม่มีเคยอ่อนๆที่แบบเล่นกับผมเลยเหรอ พี่ โอ้ยพี่ตูตึง เฮ้ยคนเดิมปะ คนเดิมปะ เมื่อกี้พี่ต่อสู้กับพี่ผมเหรอ โอ้คนเดิมหมัดเขียว <coughs> มาดิ มาดิ โอ้ยไม่ใส่ผ้านวมด้วย สวยดี มันเจ็บนะ ถ้าไม่ใส่อ่ะฮะผมเตือนไว้ก่อนนะ คุณไม่ใส่เองนะ เฮ้ยหมัดเขียวอีกแล้วเหรอ ทำไมมีแต่หมัดเขียวอ่ะ หมัดเขียวคืออะไรอ่ะ เอ้ยไม่ใช่หมัดเขียวนี่ เอ้ยผมป้องกันแล้วนะ มาดิ เออขวนหน้า เคาน์เตอร์คือขวนหรือเปล่าไม่รู้แหละ อุ้ย อุ้ย สวนกลับ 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 อุ้ย เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนพี่ พี่ พี่ เบคอนคนเดิมไหมเนี่ย ไม่ดิ ไม่ใช่ดิ เอ้ยทำไม เฮ้ยบล็อกแล้วนะ โอ้โห ไม่มีใครอ่อนๆเลยเหรอ ตรงเนี้ย หึหึหึ หึหึ มันใส่ มาเด ป้องกันอะ วิบากดิ วิบาก เออ เป็นไงหรอกไปแล้วไม่อยู่ละ โอเคนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาต่อ EP 2ก็แล้วกันนะครับ